ค่ะ ก็ครบหนึ่งปีแล้วนะคะ ในการได้รับบทบาท การทำหน้าที่นางงามตรงนี้กวางยังรู้สึกว่าเพิ่งเข้ากองไปไม่นานอยู่เลยค่ะ แต่กวางรู้สึกภูมิใจมากๆ และได้รับเกียรติอย่างยิ่งที่ได้สวมมงกุฎอันทรงคุณค่าของ Miss Grand ฉะเชิงเทราและได้เป็นส่วนหนึ่งของ Grand Thailand ขอบคุณแม่โอชินนะคะ และขอบคุณทีมฉะเชิงเทราที่ให้โอกาสได้ให้กวางได้ยืนบนเวทีแห่งนี้ ทุกคนเชื่อไหมคะว่า ในทุกวันที่กวางได้เข้ากองไปหรือได้แข่งขัน ถ้ากวางหันไปไม่เจอใคร แต่กวางยังหันไปเจอคุณแม่โอชินที่ยืนปรบมือให้กวางอยู่ ไม่ใช่แค่แม่โอชินที่ปรบมือให้นะคะ พี ดี ที่อยู่ข้างๆแม่ทุกๆคนก็ยังส่งเสียงให้หนูด้วยเหมือนกัน เหมือนแม่เกณฑ์มาให้หนูทั้งพี่คิม พี่กบเป็นภาพนี้ตลอดเวลาเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ และอีกทีมหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือทีม Miss Grand นครพนม ทั้ง พี ดี พี่เลี้ยงและตัวนางงามเอง น้องโอลิฟโอเดซี่ น่ารักกับกวางมากๆ น่ารักมากๆจริงๆ และเพื่อนสนิทของกวางอีกคนหนึ่งในกองนะคะ คือเอมมี่ เอมมี่เรียนยา แบรี่ Miss Grand United Kingdom twenty twenty-four Amy, if you watching me now, or one day you see my video, I want to say thank you for loving me. You are so real and I'm so proud of you and appreciate you. I always support you forever. Our relationship in competition, that's a good moment with us. I know you love Thailand so much and Thailand love you too. I miss you, my baby. และอีกหนึ่งความประทับใจที่กวางได้มีกับกองนะคะ แล้วก็อยากจะแชร์ให้ทุกคนได้ทราบ คือกวางอยากเห็นบอสกัปตันเนื้อของกวาง การที่เข้ามาเป็น Miss Grand เนี่ย เป็นสิ่งที่ไม่ใช่ใครก็ได้ได้เข้ามา ก็อยากรู้ว่าวิธีการบริหารภาวะผู้นำหรือการ holding คนในองค์กรของบ้างของบอสจะเป็นยังไง ซึ่งทุกคนรู้อยู่แล้วว่าหน้าบ้านหลังบ้านเราจะมีวิธีแตกแตกต่างกันถูกต้องใช่ไหมคะ แต่ทุกครั้งที่บอสเข้ามาหานางงาม หรือมามาสอนเด็กๆน้องๆเนี่ยบอสจะมาด้วยรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ และพลังงานบางอย่าง ที่ดีค่ะบอสหนูรู้สึกประทับใจและคิดว่าในอนาคตเนี่ยสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่มีมีค่ามากในการทำงานของหนู เพราะความอารมณ์ดีของบอสแม้ว่าจะมีดราม่าอะไรมากมาย แต่หนูไม่เคยเห็นหลังบ้านที่บอสมาแสดงให้นางงามเห็นเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ให้เวทีที่ดีกับผู้หญิงแบบนี้ได้แสดงคุณค่าได้แสดงศักยภาพรวมถึงหนูเอง เป็นเวทีแรกในการมาเป็นนางงาม วันหนึ่งหนูอาจจะกลับมาแก้มือ อีกก็ได้ฝากตัวนะคะบอส และอีกคนหนึ่งนะคะที่ไม่สาที่ไม่เอ่ยถึงไม่ได้เลยคือแม่ตุ่นอินเตอร์ค่ะ แม่ตุ่นเป็นคนที่เปิดประตูสู่โลกนางงามให้กับกวาง ให้กวางได้เปิดใจ ถ้าไม่มีค่ายอินเตอร์ในวันนั้นนะคะ จะไม่มีกวางกวินตาที่ on stage ในวันนี้ รวมถึงหน้าผมนะคะ ในทุกครั้งที่เข้ากองหรือวันสำคัญรวมถึงวันนี้ ขอบคุณพี่บอยทีวีพูนะคะ และพี่ยามช่างผมคู่ใจที่เนรมิตฟาร่างูเห่าห้องให้หนูจนถึงวันนี้วันสุดท้ายค่ะ เห่าออกมากระโจนมากหนูขอบคุณมากนะคะ รวมถึงพี่แซน makeup artist พี่โม hair stylist และพี่นิวพี่บอมนะคะ ร้าน The Hair Bomb Studio ส่วนเสื้อผ้านะคะแบรนด์นรินทร์นะคะ ที่กวางใส่ถึงทุกวันนี้แล้วก็วันสำคัญต่างๆ แบรนด์จรัสพี่เน็ตดีไซน์ รวมถึงพี่ต่องเกรซเม่และพี่นนท์นนทวัฒน์พี่โนวาเลนติโนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ และก็ขอขอบคุณทุกแรงสนับสนุน แรงเชียร์ แรงใจทั้งจากพ่อแม่ ครอบครัวเพื่อนๆ รวมถึงด้อมสเอ่อขอโทษค่ะ รวมถึงด้อมกวางสกาวใจ ทุกคนให้ความรักกวางตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ ขอบคุณนะคะ คุณแม่โอชินคะ หนูรู้ว่าแม่เหนื่อยแล้วก็ทุ่มเท แล้วก็รักแกนมากๆ ครบรอบสิบปีในครั้งนี้ หนูก็ขอให้แม่สมหวัง และเป็นปีทองของแม่ ให้แม่สำเร็จในอย่างที่แม่ตั้งใจ หนูรักแม่นะคะสำหรับการอำลาในครั้งนี้มาถึงแล้ว แต่กวางกวินตาพรหมาส มิสแกรนด์ฉะเชิงเทราจะคงอยู่ตลอดไปค่ะ
แขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ อีกครั้งหนึ่งขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ มิสแกรนด์ฉะเชิงเทรา สองพันยี่สิบสี่ กวางกวินตราพรหมมา